วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับสุขุสุคนนะครับเด้อครับมาเจอกันแรงของวันที่29 เดือนธันวาคม 2567 พี่น้องนะครับอีกบ่จักกี่มือนะครับมือ2มือ3มือข้างหน้านี่ก็สิเป็น ปีใหม่เลยเด้พี่น้องนะครับเอาโชคดีปีใหม่นะครับสวัสดีส่งท้ายปีเก่ากันแล้วกันนะครับสำหรับในช่วงนี้แล้วพี่น้องเนาะ หลายหมองหลายที่นะกำลังฉลองนะครับฉลองส่งท้ายปีเก่าเพิ่นนะครับหลายหมองหลายที่ก็กำลังม่วนกำลังซืนนะพี่น้องเนาะกับพ่อประมาณได้พี่น้องเด้อนะครับโดยเฉพาะการขับขี่ ยานยนต์นะครับ ก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ เมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะตั้งสติก่อนสตาร์ท นะครับด้วยความรักและห่วงใยของทางช่องหนองแสง ชาเนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ นำแนวทางของ แอดผีน้อยให้โชคนะครับเจ้าของฉายาเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ฉายาผีน้อยให้โชคซึ่งงวดก่อนนะครับก็เข้ามาตรงๆเต็มๆนะครับ เข้ามาตรงๆเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้สิมีตัวใดนะครับก็ มาลุ้นกันต่อไปนะครับในงวดวันที่2 มกราคม 2568 นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับก็อย่าลืมนะพี่น้องนะกดแชร์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นในพี่ให้น้องเฮาได้เห็นกันหลายๆคู่หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอเหือขอแห้งพี่น้องละเพราะว่าจะได้เป็นการเปิดค่าการมองเห็นครับให้พี่น้องเฮาได้ โชคนำกันนะครับได้มีโชคมีหมานนำกันในงวดวันที่2 มกราคม 2568 นะครับ ทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเพื่อแนมเพื่อความบันเทิง เนาะนะครับบันเทิงจังได๋เพิ่นเรื่อง บัดทามันโชคมันหมานเฮาก็ได้ม่วนได้ซื่นกับบันเทิงตัวเนาะ <laughs> นะครับก็ว่ากันไปพี่น้องนะครับงวดก่อนครับ เดี๋ยวข้อมูลให้พี่น้องเขาได้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง งวดก่อนครับงวดก่อนนะครับ เนี่ยพี่น้องครับผีน้อยให้โชคนะครับ เขามาตรงๆเต็มๆนะครับ เน้นไปที่6เห็นบ่6เปิดเจออยู่พี่น้องนะครับ6เม็ดเดียวนะครับกะ เพิ่นก็จับชุดให้พี่น้องนะครับจับชุดให้นี่แหละประมาณนี้นะครับ เนี่ยเข้ามาตรง63นะครับเข้ามา63นี่ก็คือข้อมูลย้อนหลังนะครับ ข้อมูลย้อนหลังแต่ว่าเพิ่นเน้นมา6กับ6นะครับ เน้นมาที่66 <laughs> งวดนี้เพิ่นบ่ได้เน้นเด้พี่น้องหรือจังใดผมก็บ่แน่ใจ เบิ่งอีกก่อนพี่น้องเบิ่งอีกก่อน
มันจะมีอยู่สี่คู่
เบิ่งข้อมูลงวดนี้นะครับ ข้อมูลงวดนี้มีบ่พี่น้อง ผมก็ ใส่เนาะบัดนี้เนาะอ๋อนี่ งวดนี้เพิ่นบ่มีจุดเน้นพี่น้องเนาะ งวดนี้ไม่มีจุดเน้น นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงครับ นี่นะครับงวดนี้เนาะครับ งวดนี้นะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงพี่น้องว่าคักปานใดนะครับไม่คักเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตงุ้มไปได้พี่น้องเนาะปิดไว้ก่อนเนาะโชว์ตัวเลขด่วนเพิ่นก็สิว่าให้ญาติเพิ่นว่าให้นะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ ผีน้อย ให้โชค คือตัวหนังสือคือขี้ลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ บ่เปลี่ยนพี่น้องขี้ลายแน่งามแน่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ ปากกาก็คือยังส่งสิบ่อยากออกกระเทิน <laughs> แน่ครับโอ้ยเนาะเอาบ่เพียงพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยหมดปีจะค่อยพิมพ์ไปเนาะพี่น้องปากกาก็ที่จริงก็ซื้อหมึกมาอยู่ดอกพี่น้อง ซื้อหมึกมาเติมอยู่แต่ว่ามันหากบ่ได้เติมเนาะก็ว่าพอเขียนได้อยู่นี่แหละ นะครับ อ่ะโชคมันมานำกันได้อพี่น้องเด้อเฮงๆด้วยเด้อในงวดวันที่2 มกราคม 2568นะผีน้อยให้โชค นะครับ งวดนี้เด่นไปที่4นะครับน่าจะเด่นไปที่4นะเพราะว่ามีแต่4เมื่ออ่อยต่อยนะพี่น้อง40 42 42นี่เข้ามากับเลขเจ๊ฝันแม่นเด้เอ้ยแม่น คุณน้าฝันแม่นสะดอกเนาะ นะคุณน้าฝันแม่นนะครับให้มาที่42แต่เดินๆเลยได้แอดซี มือสรุปเนาะวันที่ ประมาณวันที่1เนาะวันที่1ก็จะสรุปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง กันเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อ ปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ เนี่ยผีน้อยให้โชคทำก็เป็นที่แคปหน้าจอไว้ก็ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้บางเทื่อบางที่เบิ่งบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจดไว้ก่อนนะครับจดไว้ดูก็ได้นะครับเพราะว่า วันนี้เด่นไปที่4นะครับจับชุดให้ที่40 42 46 44แล้วก็67เอ้ยบ่แม่น44แล้วก็47นะครับ3ตัวให้มาที่4 6 4 0 6 4 2 6 4 7นะครับ40 42 47เนาะนะเพราะว่า แม่นบ่พี่น้อง เมื่อก่อนก็ให้มาที่ นี่763นี่ครับ แต่ว่ามันออก63มันออก863เนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่863วันนี้ให้มาที่ เน้นไปที่6นะหลักร้อยคือ6เม็ดเดียวคือ6เนาะพี่น้องเนาะ เม็ดเดียวหลักร้อยเด้พี่น้องบน สำหรับ4เนี่ยจะเป็นหลักเพิ่นเน้นไปที่หลัก10นะเอาแต่ว่ากลับไปกลับมากันไปกันมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ40 42 47นะครับ40 42 47เพิ่นเอา6ตัวนี้ไปเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งพี่น้องชอบกระจัดขัดกระพานได้พี่น้องเด้อนี่คือนำเสนอเพื่อ แนวทางเท่านั้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด เพราะว่า <coughs> อาจารย์แต่ละท่านนะครับหรือว่านักคำนวณ อาจารย์สูตรแต่ละสูตรแต่ละท่านนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาเพิ่นครับเพิ่นรู้จัก 100% เป๊ะๆเพิ่นก็ว้ายไปหาซื้อเอาหมดตนแหละเนาะนะครับแต่ว่า ในเมื่อเพิ่นก็เป็นบุคคลคือเฮา เพิ่นก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็แต่คำนวณไปตามสูตรมันนั่นล่ะเนาะคำนวณไปตามสูตรคำนวณไปตาม สถิติ ตาม สิ่งที่ควรจะเป็น เนาะนะครับเบิ่งตามย้อนหลังแน่ ตามสถิติย้อนหลังอหย่างประมาณนี้นะครับก็ เอา เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคือผมบอกนะพี่น้องนะครับขอเฮือขอแห้งพี่น้องนะครับกดแชร์เพื่อให้พี่ให้น้องเฮาได้ เห็นกันได้หลายคนพี่น้องนะครับแบ่งปันกันไปนะครับอย่า ถ้าให้เพิ่น การให้นะครับการให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับการให้ คือเป็นการที่ว่า เอา สังเกตว่าพี่น้องพระเพิ่นก็สอนเนาะพี่น้องเนาะ การให้นะครับให้ทุกอย่างพี่น้องเนาะนะครับให้ทุกอย่างสิเป็นมันผู้ให้ก็ได้ รับความอิ่มเอิบใจเนาะผู้รับก็ มีความสุขใจนะครับบัดเทียมมันถือมันหยังมาเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับก่อนสิ อำลาพาจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ เว้าหลายก็บ่ได้ ผมก็ได้หาเที่ยกับเปิ้นเนี่ย เปิ้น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 อยู่ <laughs> นะครับ ผีน้อยให้โชคเนาะพี่น้อง งวดวันที่ 2 เดือน 1 นะครับ เดือนมกราคม 2568 เม็ดเดียวคือ 4 นะครับ จับเม็ดเดียวครับ เน้น หมายถึงว่าเด่นน่ะเนาะ เด่นเม็ดเดียวคือ 4 นะครับ จับชุดให้ที่ 40 42 46 44 แล้วก็ 47 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวให้มาที่งวดนี้มี 3 ตัวพี่น้องเด้อ มี 3 ชุดมันเอาไปเนาะ 640 642 647 นะครับ เอาชอบชุดใดพี่น้องครับ ตรงใจชุดใดก็จัดไปพี่น้องเนาะครับ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นยังบ่บุ <laughs> เนี่ย เพราะว่าได้ยินเขาเจ้าก็ว่า โอ้ อยากหายากกูดิ เพิ่นน่ะว่า เอ้า มันหายากส่ำใดก็หาเบิ่งพี่น้อง แอดก็ไปมื้อนี้ก็ไปตลาดก็เห็นหลายหลาย แต่ว่าแฮ่งจักสิเลือกเอาใบใดพี่น้อง ก็บ่จักความสิเลือกคือกันเด้ ผมก็ได้เนาะ เพราะว่าเปียงคือบ่จักความสิเลือก มันหลายโตพี่น้อง เห็นใบใดก็คือมีแต่มันงามแท้เด้ มักเด้ เพราะว่า เอ้า ก็เลยตัดสินใจบ่ได้จับไว้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็สิไปเบิ่งอยู่ดอกนะครับ หาเบิ่งทรัพย์ก่อนพี่น้อง มันมีบ่บุ <laughs> ช่วงนี้ก็ได้เนาะ แฮ่งใกล้สิฉลองปีใหม่แล้ว แฮ่งจ่งเงินจ่งทองไปแต่ฉลองปีใหม่เนาะ เอาจั่งใดก็ให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ ให้เอฟซีแฟนช่องโชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ได้จับเงินแสนเงินล้านในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ ขอบคุณอาจารย์สูตรเพิ่นกันแล้วกันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ